หงตัดสินใจแล้วค่ะว่าชีวิตมันสั้นหงอยากทำสิ่งที่หงรักจริงๆแล้วหงคิดว่าสิ่งนี้มันใช่โกรธเราซื้อมากประเด็นแรกที่โกรธเขาคือแบบโหเราซื้อนี่คุณก็สุดนะเนี่ยคุณหลอกขายของเจอเพื่อนที่สำเร็จกว่าคุยข่มมั่งละแบล็กมั่งละอวดมั่งละกดจมดินเลยอะคือหงว่าเด็กสมัยเนี้ยมันอยู่ในโลกของข้างนอกนะมันค่อนข้างจะแบบสีเทาๆอะ สวัสดีค่ะครูหงนะคะรัตนพัฒน์พัฒนาปัญญาศาสตร์ค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาพรสวรรค์ในตัวบุคคลผ่านนวัตกรรมการสแกนลายนิ้วมือค่ะ จบมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะหรือว่า ABAC นะคะจบศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษผมก็เป็นคนหนึ่งค่ะสมัยก่อนที่แบบเราตามหาตัวเองไม่เจอนะคะเป็นเด็กฝึกงานนะฝึกมาหลายอย่างมากๆในระหว่างฝึกงานเราก็ยังตามหาตัวเองไม่เจอ เป็นศาสตร์แห่งลายผิวมือค่ะเกิดจากการเก็บสถิติค่ะหลายล้านคนทั่วโลกนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีพรสวรรค์อยู่ในตัวมันมีสถิติบอกมาว่าลายนิ้วมือกับสมองของคนเราอะค่ะมันมีความเชื่อมโยงกันถ้าวันนี้เราอยากรู้ว่าแต่ละคนมีบุคลิกอะไรมีจุดเด่นอะไรบ้างผ่านพรสวรรค์นะที่เรียกว่า MultipleIntelligence นะคะซึ่งเราอยู่ในยุคของนวัตกรรมเราอยู่ในยุคของการใช้ AI ตรงนี้ค่ะช่วยเด็กได้มากๆนะคะเราจะเห็นได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหรือว่าแม้กระทั่งไทเกอร์วูดนะคะทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ตามหาตัวเองเจอแล้วเมื่อเขาเจอพรสวรรค์ในสิ่งที่เขาถนัดนะคะเขาก็มุ่งอันนั้นนะคะให้เป็นพรแสวงนะคะจนกลายเป็นคนระดับโลกค่ะ ครูหงใช้วิธีการลองค่ะลองตั้งแต่กรอก questionnaire นะคะลองตั้งแต่ไปลองทำอาชีพแบบอาชีพเสริมสมัครแบบเป็นเด็กฝึกงานนะคะจนกระทั่งเราจบตอนอายุสัก 23 นะคะเราก็ไปลองงานหลายๆอย่างเป็นลองงานในฝันแล้วก็ list ออกมาหมดสุดท้ายมีทั้งหมด 16 อาชีพที่ครูหงทำมาเคยเป็นพิธีกรนะคะเคยเป็นดีเจเคยทำบริษัทขายตรงนะคะเคยทำบริษัทนำเข้าส่งออกนะคะเปิดธุรกิจติวเตอร์เป็นติวเตอร์ทำมาหมดทุกอย่างในสาขาที่เราเรียนมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันเสียเวลามากเลยอะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือเรารู้สึกว่าเราเสียแบบคล้ายๆเรื่องของจิตวิญญาณอะคือลองแล้วมันก็รู้สึกล้าเนอะมันก็รู้สึกท้อว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยหงไฟเอาว่าเฮ้ยเราชอบอะไรกันแน่แล้วเราเป็นใครกันแน่จนกระทั่งหงได้มาเจอศาสตร์นี้ ครูหงเป็นติวเตอร์มาก่อนแล้วครูหงรู้สึกว่าครูหงเป็นคนที่ชอบสอนเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นครูนะคะมีหลายสาขามากๆแล้วก็คิดว่าจะขยายแฟรนไชส์แต่ที่สำคัญหงก็ต้องปิดติวเตอร์นั้นลงค่ะเพราะว่าคือวันนี้การที่ทำให้เด็กคนหนึ่งได้เกรด4เรียนดีขึ้นอ่ะมันเป็นทักษะของครูหงที่ครูหงคิดว่าหงทำได้แต่วันนี้ถ้าเด็กยังมาถามเราอยู่เหมือนที่เราเคยถามตัวเราเองตอนเด็กๆกันเนอะว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นใครอ่ะความฝันเราคืออะไรอ่ะแล้วอะไรที่เราจะสามารถมีพรสวรรค์ด้านนี้แล้วเราส่งคุณค่าอะไรให้กับบนโลกใบนี้หรือส่งอะไรคุณค่าอะไรให้กับคนอื่นได้บ้างอ่ะแต่สิ่งที่มัน pain กว่านั้นก็คือว่าเด็กๆเนี่ยเอาพวงมาลัยมาไหว้นะคะแล้วก็บอกว่าอย่าปิดเลย พ่อแม่โทรมาแบบสายจะไหม้นะคะ บอกว่าลูกเขาโกหกหรือเปล่าครูหงปิดติวเตอร์จริงเหรอครูหงทำได้ดีมากเลยนะ แล้วหงบอกว่าหงตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าชีวิตมันสั้น หงอยากทำสิ่งที่หงรักจริง ๆ แล้วหงคิดว่าสิ่งนี้ในการที่จะสร้างคุณค่าให้คนบนโลกใบนี้ได้ค่ะ ตอนที่หงทำติวเตอร์อยู่นะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยมีเด็กผู้ปกครองเนี่ยมาถามเยอะมากๆเลยว่าครูหงลูกคุณแม่เรียนอะไรดีพรุ่งนี้จะเลือกสายแล้วนะพรุ่งนี้จะเลือกคณะอยู่แล้วนะ คุณแม่ลองมาหมด แล้วลูกเนี่ยไม่มีเวลาออกไปใช้ชีวิตเลย เรารู้สึกว่าสงสารลูกมากเรียนพิเศษก็เยอะมากๆในการที่จะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็เลยมีคุณแม่คนหนึ่งค่ะ แนะนำครูหงไปค่ะ บอกว่ามันมีสิ่งนี้มาจากต่างประเทศครูหงไปลองไหมครูหงก็ไปลองเลยมาจากประเทศไต้หวันนะคะ เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราซื้อก็พูดว่าครูหงเชื่อไหมคุณน่ะสามารถเป็นนักวิเคราะห์ลายนิ้วมือได้ เชื่อไหมคะตอนนั้นหงโกรธเราซื้อมาก ประเด็นแรกที่โกรธเขาคือแบบโหเราซื้อนี่คุณก็สุดนะเนี่ยคุณหลอกขายของ <laughs> คือแบบเฮ้ยคุณมาบอกว่าเราถนัดอันเนี้ยแล้วบังคับให้หงต้องมาเป็น master license กับเขาอะแล้วบอกเฮ้ยไม่ you เรายังไม่รู้จักศาสตร์นี้ดีเลยทำไม you ถึงมาบอกว่า I สามารถทำสิ่งนี้ได้เขาบอกเฮ้ยคุณน่ะเป็นได้จริงๆแล้วคุณจะเป็นอันดับต้นๆด้วยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหงก็เอานักเรียนลูกศิษย์ค่ะที่คุณแม่ชอบถามเนี่ยแหละเอามาลองอีกคือหงก็ไม่เชื่อลองลองว่าทำไมเขาพูดว่าเราถนัดอันนี้ลองเป็น10เลยนะคะ เชื่อไหมคะ ตรงทุกคนครูหงบอกเด็กว่าไม่ต้องกรอกโปรไฟล์นะเพราะครูรู้จักหนูดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนั้นนะคะครูหงก็เริ่มเอานวัตกรรมเนี้ยมาเข้าติวเตอร์ตัวเอง เพื่อที่จะสร้างความแตกต่างให้กับเด็กๆค่ะว่าวันนี้ติวเตอร์ของสถาบันเราอ่ะจะไม่เหมือนที่อื่นนะ เราจะไม่ใช่แค่สอนวิชาการนะ แต่เราอ่ะจะเปลี่ยนระดับ mindset วิธีการคิดด้วยว่าวันนี้หนูต้องรู้จักตัวเองนะว่าหนูเป็นใคร ใช้ไปใช้มาค่ะ เริ่มแตกออกไปโรงเรียนต่างๆ เริ่มแตกออกไปคนบอกต่อ เริ่มแตกออกไปโรงพยาบาลต่างๆ เชิญไปพูด magazine นะคะ เชิญไปออกสัมภาษณ์ในสื่อนะคะ ช่อง 3 รายการ Today Show มัมขับ รายการแฉของคุณมดดำเชิญเข้ามาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็เลยเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งก็ติดเป็น best seller อีก เพราะว่าคนไทยอ่ะไม่รู้จักศาสตร์นี้เยอะมากๆนะคะทั้งที่จริงๆอ่ะจากที่หงสแกนมาหงบอกได้เลยว่าคนไทยเราเก่ง สุดท้ายอ่ะวันนี้ก็ถึงจุดๆนี้ได้ยังไงครูหงก็ยังแบบสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราซื้อพูดวันนั้นนะมันเหมือนย้อนรอยไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วเลยอ่ะเหมือนขึ้น time machine แบบนั่ง time machine ไปวันนั้นที่แบบขนลุกเลยที่แบบว่าเราซื้อพูดคำนั้นกับครูหงอะค่ะเขารู้ได้ไงว่าเรามาอยู่จุดๆนี้แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราต้องเป็น number one แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราทำศาสตร์นี้แล้วมันต้องดีมากๆเลยแบบหงก็เลยค่อนข้างอินมากๆเลยกับศาสตร์นี้ค่ะมันช่วยเหลือคนได้จริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้มันเป็นยุคโซเชียลที่ทุกอย่างมันเร็วมาก แล้วความสำเร็จของคนเนี่ยมันก็บอกได้เร็วมากๆ แล้วสมองของมนุษย์เราอะค่ะ มักจะมีการเปรียบเทียบ คุณหมูอายุเท่านี้ สำเร็จถึงระดับนี้ แล้วผมอะอายุเท่ากับคุณหมู ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย สมองมันเปรียบเทียบตลอดเวลา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาไม่เคยชื่นชมตัวเขาเลย คือหงเขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาก็มีข้อดีตรงไหนไอ้ที่ผ่านมาที่เขาเคยทำแล้วเขามาอยู่จุดนี้ค่ะเขาก็เลยเปรียบเทียบแล้วเขาก็ทำให้ตัวเองดิ่ง หลายๆคนที่มาคุยกับครูหงเขาเลยรู้สึกว่าไม่ดีพอตามหาตัวเองไม่เจอเกลียดวันจันทร์รักวันศุกร์เพราะว่าไม่อยากมาทำงานที่ตัวเองไม่ได้รักเจอเพื่อนที่สำเร็จกว่าคุยข่มมั่งละแบล็กมั่งละอวดมั่งละกดจมดินเลยอะคือหงว่าเด็กสมัยนี้มันอยู่ในโลกของข้างนอกนะมันค่อนข้างจะแบบสีเทาๆอะ ที่หงไปอ่านนะคะของคอนเทนต์หนึ่งเขาได้เขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับบริษัทยูนิโคคุณมาลองดูทักษะของผู้บริหารสมัยนี้ดีๆนะคะคุณเคยเห็นเจ้าของยูนิโคมานั่งตัดผ้าเองไหมคะคุณเคยเห็นเจ้าของยูนิโคมาวัดไซส์ลูกค้าเองไหมคะแต่ว่าเขามีความสามารถ multitasking ในการบริหารจัดการภาพรวมทั้งหมด finance การตลาดวิสัยทัศน์ของผู้บริหารหรือว่าการดูแลลูกทีมถูกไหมคะครูหงมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าทีมการตลาดทำงานให้ครูหงครูหงไม่ถนัดเลยการตลาดครูหงไม่ใช่ multitasking แต่ถ้าพูดเรื่อง fingerprint พูดเรื่องภาษาอังกฤษพูดเรื่องที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยนะคะโดยเฉพาะการตามหาตัวเองผ่านนวัตกรรมการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยครูหงพูดได้หมดนะคะพูดได้จนเขียนหนังสือเป็น bestseller แบบคอนเทนต์หนามากนะคะแล้วครูหงก็เลยเจาะลึกกับด้านนี้เฉพาะทางอย่าตัดสินตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครมาตัดสินคุณด้วยว่าคุณทำนั่นทำนี่ไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้เลยหรือไม่เก่งด้านไหนเลยเพราะจริงๆความสามารถแบบเป็ดมันก็คือพรสวรรค์มันก็คือความสามารถอย่างหนึ่ง ขอบคุณนะที่วันนี้เธอแบบลงมือทำมันถึงทำให้ฉันไปอยู่ตรงนั้นได้ขอบคุณที่เอาศาสตร์นี้เข้ามาขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวเองขอบคุณที่เป็นแค่สิ่งเล็กๆที่ครูหงแค่อยากช่วยเด็กไม่กี่คนน่ะ10 คนน่ะวันนั้นน่ะช่วยเขาตามหาชีวิตเขาให้เจอเรารู้ว่าไอ้คุณค่าที่แท้จริงที่เราจะส่งมอบให้กับคนคืออะไรหงจะกลับมาขอบคุณตัวเองค่ะที่วันนี้เราไม่ใช่แค่เล็งแต่เรายิง คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะว่าคุณคิดว่าคุณจะทำสิ่งนี้แต่คุณบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนไว้ก่อนเฮ้ยมันใช่เราหรือเปล่ามันจริงเหรอมันจะเป็นไปได้เหรอมันจะประสบความสำเร็จได้เหรอแล้วปรากฏว่า1เดือนผ่านไปมีคนทำ product นั้นขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเขาทำมันได้ดีมากๆแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จไปเลยอะนะคะแล้วเขาก็แบบมีชื่อเสียงแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าโอ้โหรู้อย่างนี้นะเราน่าจะรีบทำก่อนเขาชีวิตเราก็เป็นอย่างเงี้ยชอบรอว่าสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งครูหงเดี๋ยวผมจะประสบความสำเร็จสักวันหนึ่งครูหงเดี๋ยวผมจะรวยสักวันหนึ่งครูหงผมจะมีเวลาให้ลูกแบบเต็มที่สักวันหนึ่งครูหงผมจะตามหาตัวเองเจอมนุษย์ชอบใช้ชีวิตกับคำว่าสักวันหนึ่งคุณว่าคุณอมตะไหมอะทุก activity ทำไมหงเต็ม 100% เราอยู่เพื่อตายอะเพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเพราะนั้นวันนี้หงอยู่กับปัจจุบันหงอยู่กับ moment นี้ว่าหงทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดหงทำเวลาตรงนี้ให้มันสำคัญที่สุดอยู่กับลูกไม่เอาเรื่องงานมาคิดหงจะวางมือถือทิ้งเลยอยู่กับงานก็จะไม่เอาเรื่องลูกมาคิดก็จะทำงานแบบ productivity จริงๆสำคัญที่สุดอะค่ะคือเรื่องของเวลาเพราะมันไม่เคยรอเราจริงๆค่ะ